ลวดสังกะสีแข็งแรง ทนทานราคาประหยัด สินค้าดีของไทย เด่นไทยสตีล
สวัสดีค่ะกลับมาพบเรือใบกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการติดตั้งรั้วที่ถูกต้องและราคาถูกด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เรือใบพาแนะนำนะคะ วันนี้เรือใบจะพาทุกท่านไปดูรั้วตะข่ายเรือใบที่ได้พัฒนานวัตกรรมการติดตั้งแบบไร้รอยเชื่อมค่ะ เรือใบเป็นผู้ริเริ่มการติดตั้งรั้วตะข่ายไร้รอยเชื่อม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบันค่ะ ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เรือใบยังคงคอนเซปต์เดิมว่าจ่ายแพงกว่าทำไม เพราะตะข่ายเรือใบคุ้มค่าสมราคา ตะข่ายเรือใบได้รับรองมาตรฐานมอก. 2082562 ค่ะ
และนี่นะคะคือวิธีการติดตั้งรั้วตะข่ายที่ถูกต้องที่สุดค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้เหล็กแบนในการสอดเข้าไปกับช่องตะข่ายค่ะ จากนั้นให้ดึงเหล็กแบนและยึดด้วยน็อตติดกับเสาค่ะ แทนการเชื่อมรั้วแบบเดิม เพราะว่าการเชื่อมรั้วแบบเดิมเนี่ยเป็นสาเหตุหลักค่ะ ที่ทำให้เกิดสนิมได้ง่ายค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ลวดสังกะสีเด่นไทยไฮเทนไซค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมมอก. 71-2532 ตึงตะข่ายทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรั้วตะข่ายค่ะ เรือใบนะคะจะเลือกใช้เหล็กฉากเพื่อใช้ค้ำยัน 45 องศา กับเสาต้นแรกและเสาต้นสุดท้ายค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับแนวรั้วตะข่ายของเราค่ะ
และนี่คือการติดตั้งรั้วตะข่ายเรือใบอย่างถูกวิธีที่สุด ราคาถูกที่สุด แข็งแรงทนทาน ใช้งานยาวนาน 50 ปีค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลวดเรือใบเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ลวดสังกะสีดีที่หนึ่งของไทยก้าวไกลเพื่อไทยทุกคน
ลวดสังกะสีดีที่หนึ่งของไทยก้าวไกลเพื่อไทยทุกคน